สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีกกันก่อนเลยครับ เปยจิงกัวอันนะครับ เสมอกับทางด้านซาตงเรียวหนิงนะครับ ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เหอเป่ย เอฟ ซี นะครับพ่ายกับทางด้านกวางโจวเอเวอร์แกนไป ศูนย์ประตูต่อสอง เฉินจินนะครับพ่ายกับทางด้านของชางชุนยาไถ่นะครับ ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และทางด้านของกวางโจว อาร์ แอนด์ เอฟ นะครับ เอฟ ซี นะครับพ่ายกับทางด้านเชียงไฮ้ เอส ไอ พี จี ไป หนึ่งประตูต่อสอง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิ คัพนะครับ รอบชิงชนะเลิศนัดที่หนึ่งกันต่อเลยครับ อินโดนีเซียนะครับพ่ายกับทางด้านทีมชาติไทยไป ศูนย์ประตูต่อสี่ โดยในนัดนี้นะครับ ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่สองครับ จากชนาธิปสงกสิน หลังจากนั้นครับนาทีที่ห้าสิบสองครับ ชนาธิปสงกสินก็มาตะบันอีกหนึ่งลูกนะครับ ทำให้ไทยหนีห่างเป็น สองประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นครับนาทีที่หกสิบเจ็ดครับ สุภโชคสารชาตินะครับ มายิงประตูให้ไทยหนีเป็น สามประตูต่อศูนย์ ก่อนจบเกมไม่กี่นาทีนะครับ ทางด้านบดินทร์ผาลานะครับ มายิงประตูย้ำชัยชนะครับ ให้ไทยนะครับในนาทีที่แปดสิบสามครับ จบเกมครับ ทีมชาติอินโดนีเซียพ่ายกับทีมชาติไทยในนัดแรกนะครับ ไป ศูนย์ประตูต่อสี่ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เชลซีเสมอทางด้านไบรตันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยในนัดนี้ครับ เชลซีได้ประตูขึ้นนำครับในนาทีที่ ยี่สิบแปด จากโรเมลู ลูกากู หลังจากนั้นครับเกมทำท่าจะจบที่เชลซีชนะหนึ่งลูกครับ แต่ทางด้านไบรตันมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด จากทางด้านดานิเอลเวลเบก จบเกมครับ เชลซีเสมอกับทางด้านไบรตันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาครับ แบรนท์ฟอร์ดครับพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดย หนึ่ง ประตูในนัดนี้ครับ ได้จากทางด้านของฟิลโฟเดนในนาทีที่ สิบหก จบเกมครับ แบรนท์ฟอร์ดพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังอยู่อันดับที่หนึ่งครับ ยี่สิบ นัดมี ห้าสิบ แต้ม อันดับที่สองเป็นเชลซีครับ ยี่สิบ นัด สี่สิบสอง แต้ม ส่วนทางด้านของไบรตันครับ อยู่อันดับที่สิบครับ สิบแปด นัดมี ยี่สิบสี่ แต้ม ส่วนทางด้านของแบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ สิบสี่ นะครับ สิบแปด นัดมี ยี่สิบ แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ แบล็กเบิร์นครับ เอาชนะด้านบาร์ลี่ไป สองประตูต่อหนึ่ง แบล็กพูลครับ พ่ายกับทางด้านมิดเดิลสโบรไป หนึ่งประตูต่อสอง และทางด้านโคเวนทรีนะครับ <coughs> พ่ายกับทางด้านมิลวอลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ อิสวิตนะครับเอาชนะด้านวีคอมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มอร์แคมนะครับพ่ายกับทางด้านคูเล็กซันดาไปหนึ่งประตูต่อสอง ออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับเอาชนะด้านวิมเบิลดันไปสามประตูต่อศูนย์และชูบิลลี่ครับเสมอกับทางด้านเอ็กลิงตันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ